สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมริสกาวีหลอกอีกเช่นเคย วันนี้ไม่ได้ไปทำสวนแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ กิจกรรมหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่เคยติดตาม channel ช่องเที่ยวนะครับ อาจจะเคยเห็นคลิปบางคลิปแล้วผมมีวิทยุสื่อสารอยู่ บางคนก็ถาม เอ๊ะ มันใช้ทำอะไร แล้วไปคุยกับใคร คือวันนี้จะมาเฉลยนะครับ ก็คือผมเป็นนักวิทยุสมัครเล่น และนี่ก็คือสถานีวิทยุประจำตัวของผมนะครับ เป็นสถานีวิทยุสมัครเล่นนะครับ ออกอากาศที่คลื่นความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่น วิทยุสมัครเล่นคืออะไร วิทยุสมัครเล่นนี่เป็นกิจการสากลนะครับ ที่มีกันทั่วโลก ประเทศไทยของเรานี่ก็มีมานานหลายปีมากๆแล้ว กิจการกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งของคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ที่ผ่านการสอบหรืออบรมและสอบเพื่อรับประกาศนียบัตรเป็นพนักงานวิทยุสมัครเล่น ซึ่งมีด้วยกันสามขั้น ไม่ว่าจะเป็นขั้นต้น ขั้นกลาง ขั้นสูง แต่ละขั้นนี้ก็จะมีความสามารถและสิทธิที่ใช้ในการสื่อสารออกอากาศที่ความถี่ที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้จะมาทำความรู้จักกันนะครับคร่าวๆเผื่อใครสนใจจะได้ไปสอบเป็นนักวิทยุสมัครเล่น เวลาเดินทางท่องเที่ยวเราก็จะได้มีวิทยุสื่อสาร มีวิทยุสื่อสารหนึ่งตัวนี้เท่ากับมีเพื่อนเป็นแสนเลยนะฮะ กิจการนี้เป็นกิจการที่มีกันทั่วโลก ฝรั่งนี่เขาจะเรียกว่า Amateur Radio นะฮะ หรือนักวิทยุสมัครเล่นจะเรียกตัวเองว่า HAM H A M HAM สามตัวนั่นแหละ ขั้นกลางหรือขั้นสูงนี่ก็สามารถที่จะใช้ความถี่ย่าน เอส เอฟ ซึ่งสามารถติดต่อกับนักวิทยุสมัครเล่นได้ทั่วโลก ก็กดความกดคลื่นวิทยุหรือเคาะรหัสมอร์สเนี่ยเขาสามารถสื่อสารกับนักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกนะ ส่วนผมนี่ยังเป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นอยู่ ก็ สามารถใช้ย่าน HF ได้แค่ ยี่สิบแปด เมกนะฮะ ตอนนี้ผมไม่มีเครื่อง แต่ผมมีย่าน VHF ก็คือเครื่อง ตอนนี้มีเครื่องมือถือตัวนี้แหละ ที่ใช้ออกอากาศ แล้วก็นักวิทยุสมัครเล่นก็จะมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ คือกิจกรรมทดสอบสัญญาณนอกสถานที่ บางครั้งเวลาเข้าช่วงฤดูหนาวเนี่ย ยิ่งช่วงสมัยเรียนเนี่ย เราก็จะไป หอบหิ้วสายอากาศกันเข้าไปนะครับ ไปที่จุดที่สามารถทดสอบสัญญาณไม่ว่าจะเป็นภูเขาต่างๆ ตอนสมัยเรียนจำได้ว่าเพื่อนๆเขาไปกันที่ภูเรือนะ ตอนนั้นเสียดายมากเลยผมไม่ได้ไป วันนี้กิจกรรมที่บ้านเกิด มีเพื่อนเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นกลุ่มอำเภอสะเดานะครับ เขาไปทดสอบสัญญาณกันที่ภูเขาที่เป็นจุดชมวิวเขาเล่นะฮะ จุดชมวิวทะเลหมอกของอำเภอสะเดานะครับ เป็นจุด unseen ใหม่ที่เพื่อนสมาชิก ก็เขามาเที่ยวกันเยอะเลยช่วงนี้ แต่วันนั้นเราไปยังไม่ถึงจุดด้านบนสุดที่เป็นจุดไฮไลท์นะฮะ ตอนนี้เราไปแค่ทดสอบเพราะว่าสายอากาศเราเป็นสายอากาศที่ค่อนข้างใหญ่มาก เป็นสายอากาศที่พี่ๆในทีมเขาพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ในการคำนวณ คำนวณเกณฑ์ขยาย แล้วก็ วัดระยะต่างๆ เป็นสายอากาศยากิ มีทั้งหมด แปด ก้าน หรือเขาเรียกว่า แปด element นะครับ สอง bay ก็คือ สอง แผง ติดตั้งแล้วหมุนไปหมุนมาเพื่อหาทิศทางสัญญาณที่ชัดที่สุด และทำการพูดคุยติดต่อสื่อสารทดสอบการสื่อสารนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การทำกิจกรรมทดสอบสัญญาณนอกสถานที่หรือ DX ของกลุ่มนักวิทยุสมัครเล่นอำเภอสะเดา ณ พุทธอุทยานเขาเล่
เบอร์แยงกี้ อินเดียเซราเดลต้าครับ เบอร์เกียรติครับ แต่พี่เล็ก
วิทยุสมัครเล่นเป็นเครือข่ายสื่อสารสำรองของชาตินะครับ ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ย นักวิทยุสมัครเล่นก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็ตั้งสถานีสื่อสารฉุกเฉินขึ้นมา เราจะเห็นเห็นกันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติวาตภัย หรือแม้กระทั่งสึนามิที่ผ่านมาเนี่ย ข่ายสื่อสารหลักล่ม ทุกอย่างสูญสลาย แล้วก็จะมีนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยฮะ เป็นข่ายสื่อสารหลักต้นๆที่ขึ้นมาเพราะพวกเขาก็คือคนธรรมดาที่รอดชีวิตอยู่ในสถานที่เกิดเหตุนั่นแหละ แล้วเขาก็ตั้งเครือข่ายคือสื่อสารขึ้นมาแจ้งข่าวข้อมูลขอความช่วยเหลือต่างๆ หรือจุดใดขอความช่วยเหลือ ก็จะกระจายข่าวกันไปนะครับ จนไปถึงคนที่มีหน้าที่ให้การช่วยเหลือสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ นี่ประโยชน์ของมันนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆเลยของนักวิทยุสมัครเล่นก็คือสนับสนุน การเรียนรู้ การวิจัยทางวิชาการด้านการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็การเพิ่มพูนนักวิทยุสมัครเล่นเพื่อให้มีปริมาณมากขึ้น ไว้ใช้งานในยามเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินต่างๆ
แต่ คิว ที อาร์ นี่ก็เริ่มคิวโตบ้างแล้วคงเป็นเกตดีดีหนึ่ง
ตอนนี้กำลัง
ไม่ขึ้นเลย
หมุนสายอากาศไปทางนครนะ
ต้องตัวไหนอ่ะ ในเหนืออยู่ไหน
เหนืออยู่นี่ เหนือที่เขา
ก็บอกกัน
ขยับ
ไม่
สี่ห้าจุดหกหกสองห้าเมกะเฮิรตซ์ duplex lock หกร้อยครับ
ไม่มีโทนนะหกร้อย
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นถึง ยี่สิบนาฬิกา ประมาณครับ
หลังจากที่ติดตั้งสายอากาศเสร็จสิ้น สถานีแรกที่เราจะทำการทดสอบด้วยก็คือ Echo two four Bravo India เป็นสถานีที่ส่งสัญญาณมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระยะทางไกลพอสมควรนะครับ
และ control รับสัญญาณได้จะเรียกขานกลับไปอีกครั้งครับให้แจ้ง คิว ไอ เอ คิว อาร์ เค ที่ท่านรับได้ และก็ คิว ที เอส กลับมานะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นที่อยู่ใกล้เคียง ถ้าหากความถี่ในการทดสอบสัญญาณไปรบกวนในการสนทนาของท่าน ก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ได้นะครับ เอามาแล้วไม่ต้องห่วง
สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ขอเชิญเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านที่รับสัญญาณได้ครับ ร่วมทดสอบสัญญาณกับ Echo Two Four Bravo India ได้ตั้งแต่เวลานี้ครับ ขอเรียนเชิญสถานีแรกสำหรับวันนี้ครับ
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ครับ
ผมสวัสดีครับ Echo Two Four Bravo Mike Foxtrot เชิญครับ เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับพักผ่อนนะครับผม คิว ยู เจ็ดสิบสาม เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ครับ
ครับ
รับได้สองสถานีขออภัยเรียกขานเออขออนุญาตเรียกขานครับผม Echo Two Three Hotel Tango Charlie ครับ Echo Two Four Bravo India
หลังจากพยายามติดต่อ พยายาม contact อยู่ สองสาม ครั้งนะครับ ก็ไม่สำเร็จ ทีนี้เราเข้าพยายามขยับสายอากาศเพื่อให้มุมของสายอากาศตรงกับสถานีรับให้มากที่สุด และจะลองเรียกขานใหม่ดูนะครับ
สามเรียนเชิญต่อไปครับ
เบียดในหกเจ็ดห้านั่นแหละถ้ามัน
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ครับ
ผมสวัสดีครับ Echo Tango Golf Romeo Golf เชิญครับ
จะมีคนยังยังมีไปไหนก็ได้เว้ย
เมื่อกี้ได้ลอง เรียกไปแล้วนะครับ แต่ว่าช่องสัญญาณความถี่ยังหนาแน่นอยู่เลยต้องรอเวลานะให้ความถี่มันเบาบางลง แล้วก็จะลองเรียกอีกทีหนึ่งลองทดสอบสัญญาณอีกทีนะ
Apa virus สถานีต่อไป
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ครับ
เอ่อมาใหม่ฮะตอนสองสถานี
เบียดเบียดได้
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ครับ
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel เรียนเชิญครับ
ครับผมด้วยความขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra Nine Alpha Papa ผม Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับ คิว ที เอช อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับตับตะเกียว เค ห้า เอ มิเตอร์ฟูลสเกล ภารกิจที่เหลือเป็นด้วยความราบรื่นครับเจ้าอยู่สามครับ
สถานีทางไกลสถานีที่หก Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel จากสะเดา ทดสอบสัญญาณประจำวันกับ Hotel Sierra Nine Alpha Papa สำหรับค่ำคืนนี้เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมครับระดับ คิว เค ห้า
ต่อมาเราได้ลองขยับองศาสายอากาศปรับมาทางจังหวัดพัทลุงเพื่อจะทำการทดสอบสัญญาณกับ Hotel Sierra Nine Alpha Papa สถานีควบคุมข่ายจังหวัดพัทลุง ผลปรากฏว่าสามารถติดต่อได้สำเร็จ
คนตัวเป็นหวัด อำเภอ ไหน
ไม่ต้องซ่อมกล้อง
อ๋อ
ป้ากิโลเดียว
เต็มเต็ม
อยู่ family ต่อแล้วเนี่ยเยี่ยวได้เกี่ยวดีกลับแล้วเนี่ยอยู่ family ต่อ
ที่ไหนนี่ยะลา
ตรงไหนอ่ะ
ยะลายะลา
ไอ้ยะ
ทั้งวันแล้วทั้งวันนี้เที่ยว
เปรี้ยเนี่ย
เสร็จนี่ก็ให้ว่ากินข้าวเสร็จก็เกี่ยวดีกลับแล้วนะ นอนที่ยมประทานมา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 
หายแล้ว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 
ใจงานด้วยรายการนี้นะเนี่ยเอวแอร์ก็มีนะเนี่ยเดี๋ยววันหลังนะเนี่ย ไหนน้องข้างบ้านบัญชิตนะ ภาษากว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสักครั้งนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังประทับได้ไหมหลัง
เวลาเวลาว่างๆนะเนี่ย ครับภารกิจอีกนานไหม
ตรงนี้ได้อยู่
สายอากาศยากิ แปด อี ลองบูมชุดนี้ถูกออกแบบโดยช่างเอกนะครับ Echo ยี่สิบเก้า Romeo Kilo Delta สัญญาณเรียกขาน ซึ่งค่อนข้างจะคมนะครับพอหมุนผิดองศานิดหนึ่งในสัญญาณหายเลยตอนนี้เรากำลังหมุนเพื่อหาสัญญาณที่ดีที่สุดของทางยะลาเรากำลังจะไปทดสอบกับ
อ๋อ
สถานีควบคุมข่ายจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ลองหาเพื่อนสมาชิกทางยะลาดู
นะ เออ
กำลัง
นี่ตลอดยี่สิบเดือนนี้ไปนี่แหละ
หาทิศทางสายอากาศฮะ
อยู่ข้างหน้าไม่ค่อยดูดูไม่ค่อยรู้มันอยู่
กำลังหาทิศทางสายอากาศ
ร้อย
นี่นะตลอดยี่สิบลิตรนี่โรงเรียนนี่นะจะอยากไปโมได้
เราเปิดเข็มทิศดูทิศทางสายอากาศเดี๋ยวจะไปดูบนแผนที่นะว่าเราอยู่จุดไหนแล้วก็มุมองศาสายอากาศหันไปทางทิศทางใด เมื่อสักครู่
ไปเอโกอากากอบนายโฮเทลเอโกจูลู ซีบวก
เพื่อตัวยังไหม
เออ
ฮะ
เป็นเสียงสัญญาณจากจังหวัดยะลานะ เพื่อนสมาชิกใช้สถานีโมบายคือสถานีในวิทยุสื่อสารในรถยนต์
ไปสุดตัวแล้วนะขอเทโกตูลูสุดๆเลย
เรารับได้นะ ระยะห่างเป็นร้อยร้อยกิโลนะครับ
อ่า เลย ตรงนี้
รับสัญญาณเต็ม
อ๋อรถ รถรถกำลังส่งแล้วโลสามเป็นเช่นใด
ฮะ
ลองทักทายของสงขลาดูดิท่านไปถึงไหมครับผม
กำลังทักทายกับสมาชิกเรา เราอยู่สงขลากับยะลา
ผม Echo Two Nine Romeo Kilo Delta ครับ สถานีท่านความสูงเท่าไหร่ได้ครับ มาด้วยเครื่องชนิดใดครับ Hotel Sierra Nine Mike Tango Oscar Two Nine Romeo Kilo Delta ครับ
Echo ถูกไป Echo Oscar Golf เดี๋ยวให้สักครู่ เอ็ม ที โอ ใช้ความถี่อยู่
ครับข้อความครับ หนึ่งแทงโก้ไดโพนซีสแต็กครับ ความสูงอยู่ที่ อ่ากี่เมตรประมาณสัก สิบสองเมตรครับสิบสองเมตรโดยประมาณนั่นแหละเป็น เจ้าอากาศไดโพนซีสแต็กสายนำสัญญาณ ห้า DX ครับ
อะไรอะไร
รับสัญญาณเอ็กซ์มิเตอร์ได้กี่เมตร เอ็ม ดี โอ
รับทราบข้อความครับผมออกอากาศด้วยยากิแปด element long boom สอง bay ครับ เครื่อง สองพันสาม Tango ครับผม
ของไอ้ชนะคิวเอลของท่านเหรอ
ไม่ของคู่สถานีท่านจากสะเดานั่นแหละท่านรับได้เท่าไหร่กี่เมตรครับ
เข้มขึ้นอยู่ที่เลขเจ็ดกันเลขเจ็ด
เออลืมไปครับครับโอ้มาดีเนาะ
เครื่องรุ่นไหนใช้เข็ม สองเจ็ดห้า
เดี๋ยวแจ้งสมาชิกที่ในพื้นที่ที่เขาใส่
ครับ Echo Two Nine Kilo Romeo Delta ไอจูผมไปด้วยไอคอมสองเจ็ดห้าครับ
อู้
รับทราบข้อความนั่นนะว่าทำไมมาดีจังแต่ เจ็ดนาย เอ็ม ที โอ two nine อาร์ เค ดี ครับ
นาย เอ็ม ที โอ เอ็กนาย พี บี
เจ็ดนาย พี บี ไปด้วยเห็นดีครับรับได้ดีไหม
มาลั่นควรอยู่นี่
ไอ้คอมสอง จี เอ จี ทีท่านนึง
มาลั่น
นี่ช่องช่องตรงเหรอเนี่ย
แล้วได้รับหกสองแล้วยัง
จากยะลาใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้
สถานีช่องตรงใช้เครื่องมือถือจากยะลานะครับ เรากำลังสนทนาอยู่กับเพื่อนสมาชิกจากยะลานะ
ถึงทีนี้ผมคอย คอยไม่หลุด ก็เลยฝาก เค เอ็น ไป จากว่ารับแล้ว
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะสายอากาศที่ วิทยุสื่อสารมือถือ ที่สร้างขึ้นมาจาก ตลับเมตร เป็นสายอากาศที่พัฒนามาจากตลับเมตรนะครับ คือเราใช้ตลับเมตรเอามาพัฒนา สร้างเป็นตัวนำเพื่อผลิตสายอากาศ รับยะลาได้เหมือนกัน ต่อมาก็ถึงเวลานะครับ ทดสอบกับ Net Control สาวสวย ศูนย์ควบคุมข่ายจังหวัดยะลา
ท่านต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel ครับ
อาจารย์ Kilo Yankee Hotel เรียนเชิญค่ะ
ครับผมด้วยความขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra Nine Alpha Yankee ผม Hotel Sierra Nine Kilo Yankee Hotel พร้อมทดสอบสัญญาณประจำวันครับและท่านท่านด้วย คิว เค ห้า Emitter Full Scale นะครับเขตเทศบาลตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา คิว ที เอส ภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชนาย Kilo Yankee Hotel ชนายอัลฟาเก็บสัญญาดับกเคห้า full scale นะคะคืนนี้สมาชิกสะเดามาดี ชัดเจนทุกสถานีนะคะ เขตเทศบาลตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา คิว ที เอช ด้วยความระลึกและคิดถึงทุกท่านทุกสถานีนะคะภารกิจส่วนที่เหลือขอให้มันไปด้วยความราบ
เอาเอาภาษาใจดีไปไม่ถึงทีกดปุ๊บติดปั๊บเลย
เชิญเชิญสถานีท่านต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Nine Kilo Oscar X-ray
ค่ะสถานีลงท้ายด้วยเอ็กซเรย์เรียนเชิญมาใหม่ค่ะ
Hotel Sierra Nine Kilo Oscar X-ray
ค่ะสถานี Kilo Oscar X-ray เรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra Nine Alpha Yankee Hotel Sierra Nine Kilo Oscar X-ray ว่ามีกดสัญญาณ รับได้ full scale Home อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา คิว ที เอส คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
สวัสดีค่ะสถานี Kilo Oscar X-ray ชนายอัลฟา
ไม่ต้องย่อนะ
ดับจากเคห้า full scale เช่นกันค่ะ Home อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา คิว ที เอช ภารกิจส่วนที่เหลือขอให้เป็นไปด้วยความราบรื่นเช่นกันค่ะ คิว ยู เจ็ดสิบสามเรียนเชิญสถานีท่านต่อไปค่ะ
หลังจากที่เราพยายามเรียกขานและจะลองทดสอบสัญญาณกับทางสุราษฎร์ดู แต่ปรากฏว่าสัญญาณเราไปไม่ผ่านสัญญาณรบกวนข้ามช่องหรือเฟดข้ามช่องอะนะครับ เราก็เลยปรับมุมสายอากาศ มาทางจังหวัดนครศรีธรรมราชแทน เราจะมาลองทดสอบสัญญาณกับเพื่อนสมาชิกทางจังหวัดนครศรีธรรมราชดูนะครับ
โอเคนะ
ร่างกาเป็นในของของเดิมมาแหละท่าน ลงมาสามสิบสี่เซนผมไปใส่สามเซนนะครับ มันก็โอเคนะ มันก็รับอะไรดีขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละ ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะ
ญาติครับ contact ครับ รับสัญญาณได้ไหมครับ contact ครับ จาก อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
มี contact รู้สึกว่านั้น ผมรับไปได้ อ่าผู้ใด contact ครับ ผม Hotel Sierra Lima Charlie Tango ครับ รับ contact อำเภอเมืองครับ
เป็น Hotel Sierra Eight Lima Charlie X-ray ถูกต้องไหมครับ
จาก Victor Mike Hotel Sierra Lima Charlie Tango ครับอ๋อต้องรับจีก่อนเอา ผมรับจีแล้วเงียบไปเมื่อกี้ มาสัก สองสามเมล็ดได้ปะ
สมาชิก contact มาใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับผม Echo Two Nine Romeo Kilo Delta ท่านอำเภอสะเดาครับ จังหวัดสงขลาครับ
ไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
นวดแกมาแล้ว อ่า Echo Two Nine Romeo Kilo Delta สะเดาสงขลาใช่ไหมครับ
ครับเป็นข้อความถูกต้องครับท่าน
ครับครับสวัสดีครับ มาเกี่ยวเกียร์ห้ามิเตอร์สามเมตรครับ สะเดาสงขลานะครับ ผมรับด้วยรอบตัวท่านเป็น Ranger Two ตอนนี้
ครับทราบข้อความท่าน เอสเป็น Hotel Sierra Eight Lima Charlie X-ray ถูกต้องไหมครับ
อ๋อผม H L C T ท่าน L C T Hotel Sierra Lima Charlie Tango ท่าน อ๋อท่านสะเดาสงขลานะครับครับครับ อยู่โซนแถวมอหลังอ๋อผมรู้แล้วท่านอยู่ข้างไอ้ หลังตชดติดกับตชด
คุยกันเมื่อกี้เบอร์
อันนี้ท่าน เอส แอล ซี ที แล้วไม่คุยกันเทียท่านท่านฟังอยู่ทางหกห้าศูนย์ด้วยเป็นข้อความถูกต้องไหมท่าน
ครับข้อความที่ถูกต้องครับ standby อยู่สามเครื่องผม
ว้าว
ผมสแกนอยู่กันนั้น ครับ เอเดี๋ยวเอาสมาชิกกี contact ท่านเหมือนกันอยู่ในเมือง ครับ จะเชิญครับ Hotel Sierra Charlie Victor ไหม
ของท่าน เอส แอล ซี ที ที่อยู่นครศรีธรรมราชด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับข้อความถูกต้องครับเป็น Hotel Sierra Charlie Victor ไหมท่าน ครับอยู่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเหมือนกันท่านลองดูครับลองดู
ครับขอทราบข้อมูลสถานีหน่อยท่านท่าน เจเดช Lima Charlie Tango ครับ Echo Two Nine Romeo Kilo Delta ครับ
ครับครับรับได้ไหมท่านตอนนี้ผมไปด้วยไดกีท่านสี่สเต็ก เนี่ยหมุนไปหาท่านแล้วฝั่งนั้นเมื่อกี้นุเป็นรอบตัว
รับได้ครับรอบตัวมาดีกว่าท่านรอบตัวมาดีกว่าครับ
กันต้าเลนเจอร์ทูไปดีกว่าบนใส่กาวเป็นหนึ่ง ทีเคจีรับได้ไหมท่านครับ
เด็กนะครับ
ผมสู้ เอ็กซ์ เจ็ดร้อยก็มาได้ไหมใน เอ็กซ์ เจ็ดร้อยคนนะ
ตกตกตกนั่นแหละว่า ให้ ซี วี เอ็ม ก่อน
เจ็ดร้อย
ครับครับครับเอาท่าน ซี วี เอ็ม เรียนเชิญดังกวางสงขลาสะเดาท่าน ครับลองดูท่านลองดู
โอ้ต้าของผมปลิว
ครับครับครับ ผมผมเพิ่งรับดีวันนี้ท่านผมไปเพิ่มกาวเพนเลย ทำกาวเพนเป็น สองชั้นเป็นร่มสองชั้นขึ้นมาวันนี้ อะไรมันก็ดีขึ้นมาประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ
ทราบเลยสวัสดีด้วยสะเดาสงขลาชาลีวิตาไม้
ชาลีวิตาไหม ชีวีที
ไม่แกรับผมไม่ได้
รับได้แต่รับได้แต่อย่ารีบใจเย็นๆแต่ผมจดไม่ทันครับ
ไปสายการที่ไปอ่ะ อ๋อหมู่บ้าน เออบางทีหัวไม่ตรง
เบียดมาจากโน
กาวเบนมันก็หล่นนะ สงสัยฝั่งไหนที่มันหล่นนั้นอะไรรับไม่ได้
อะไรเจ๊เลยอ้าวคุยกันนะคุยกันคุยกัน
เดี๋ยวท่านอ่า เอส ซี วี เอ็ม ไหมครับ เอส ซี วี เอ็ม ทูนาเคดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านท่านอยู่ตรงไหนของนครศรีธรรมราชอะท่าน
อยู่ใกล้วัดพระธาตุท่าน
รับทราบข้อความเลยครับผมก็ดั้งเดิมเป็นคนนครศรีธรรมราชเช่นกันครับ อยู่ท่างิ้วท่านท่างิ้วครับ
เออตรงนี้เนี่ยมาดีแล้วนี่ท่านไปทำอะไรอ่ะ
กดโรเตอร์เลื่อนไปอีกนิดนึงครับท่านเป็นยากิครับท่านของผมแปด element long boom ครับ
มาแล้วเจียวเนี่ยเกือบครึ่งจอเลยอ่ะมาเที่ยวนี้
ครับทราบข้อความเลยท่านสงสัยครับลมมันลมมันเงียบแล้วครับเมื่อสักครู่ลมมันแรงครับ Hotel Sierra Eight Charlie Victor Mike Echo Two Nine Romeo Kilo Delta ครับ
ตัวนายโรมิโอ
ที่บ้านไม่ได้นะ
กดครับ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 เอา ที เค จี ก็
มัน match ใช่ไหมมัน match แบบเสากัน
เดี๋ยวก็สู้ เอ็กซ์ เจ็ดร้อยไม่ได้ฮะ
เข้าไปร้อนดีแล้วไอ้
เอ๊ะ
กดสองที่
ก๊อปได้นะท่านนะอีกสถานีหนึ่งผมก็ก๊อปได้นะครับคู่สถานีท่าน
ตกตกอะไร เออ กับปัดฐานจริงเจ็ดร้อยนั้น จับกับไปดีไปดี แกว่าท่านนะ ที เค จี เมื่อกี้แกรับท่านได้ด้วยของแกเป็นยากีแปดดีสองแผง
ต้องตรงนครได้แต่เพราะหนก่อนไม่ได้นะเฉลิมพระเกียรติไม่ได้
เล็กมันเล็ก มันเล็กไม่ได้มันเล็ก
กับมาตรฐานจริงอ่ะเออของ ซี วี เอ็ม เนาะกับกับไปดีไปดี
เอสมิเตอร์เพิ่ม
ผมบอกว่าผมยากีเลยรับได้แค่เจ็ดเม็ด
มันตัวเล็กด้วย
เอส ไอเอส เอล ซี ที ทูนายทีดีครับ
ต่อครับต่อมาครับเม็ดแล้วครับตอนนี้ Echo Two Nine Romeo Kilo Delta ครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นรับยากีนั้น ครับ มาดีแล้วครับท่านหันมาฝั่งนี้แล้วสงสัยหรือว่าอากาศมันดีขึ้นมา
น่าจะเป็นเพราะอากาศด้วยท่านผมหันไปตะวันตกเฉียงเหนือครับผม อ่าของท่านนี่ขอทราบข้อมูลสถานีหน่อยครับท่าน เอช เอ แอล ซี ที ทู ไน อาร์ เค ดี ครับ อ่าความสูงเท่าไหร่ได้ท่าน
เป็นเครื่องยาสูเก้าศูนย์หนึ่งสองท่าน สายอากาศก็ เป็นตอนนี้ยากิสิบสามมีสองแผงท่านที่ความสูงประมาณ สิบหกเมตรนะสิบห้าเมตรสิบหกเมตร อีกต้นหนึ่งเป็นไดกิสี่สเต็ก แล้วก็ที่ว่ารับท่านครั้งแรกก็เป็นเรนเจอร์ทูท่าน เก้าเป็นสองชั้น
สิบหกเมตรถือว่าใช้ได้นะท่านเนี่ย
ที่ว่ารับท่านได้สามเมตรนะ
สิบหกเมตรสิบหกเมตร อ่ารับทราบท่าน คิว ที เอส ตรงไหนครับแคบๆท่าน เอช เอ อ่า Lima Charlie Tango two nine อาร์ เค ดี ครับ
หน้าวัดพระมหาธาตุวรวิหารนั้น ครับก็ไม่ไกลกับไอเจอ่า ซี วี เอ็ม อ่ะนั้น ซี วี เอ็ม ก็อยู่ประมาณหนึ่งกมครับ
นี้กำลังทำกิจกรรม DX ในวิทยุสมัครเล่น กลุ่มสะเดานะครับ มีสายอากาศ สมาชิกกัน สี่สถานีนะฮะนักวิทยุสมัครเล่นเราจะเรียกเป็นหนึ่งคน หนึ่งคนเป็นหนึ่งสถานีเราอยู่กันสี่สถานี นะ กับสายอากาศทิศทางแบบยากิ ติดต่อ DX ข้ามจังหวัด เราพยายามทดสอบไปประมาณสัก สองสาม จังหวัดแล้ว ก็คือจังหวัดยะลา จังหวัดนครศรีธรรมราช และเมื่อกี้จะลองหาสุราษฎร์กับภูเก็ตอยู่นะครับ สตูลพัทลุงก็ได้แล้วนะเมื่อสักครู่อ่า ก็สรุปว่าสายอากาศยากิ แปด element สอง bay สองแผง อย่างที่เห็นนะครับ ทำให้วิทยุสื่อสาร ธรรมดาเนี่ยสามารถติดต่อได้เป็นร้อยๆกิโล
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมวิทยุสมัครเล่นน่าสนใจใช่ไหมครับยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่นักวิทยุสมัครเล่นทำได้นะครับและยังไงผมจะเอามาลงไปใน วิดีโอ log เป็นตอน ๆ ไปนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับไปค้นหาได้ search คำว่านักวิทยุสมัครเล่นหรือ Amateur Radio นะครับจะขึ้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเพียบเลยยังไงก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อวิทยุสื่อสารมาใช้งานเองไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับมีโทษปรับทั้งจำทั้งปรับสูงทีเดียวเลยนะฮะปัจจุบันนี้ส่วนงานราชการที่ดูแลกิจการนี้ก็คือกรมไปรษณีย์สมัยก่อนจะเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลขนะครับปัจจุบันก็จะเป็นสำนักงานกสทช ที่เรารู้จักกันนั่นเองสำนักงานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ตอนนี้คือเป็นส่วนงานที่กำกับดูแลกิจการนักวิทยุสมัครเล่นในประเทศไทยอยู่นะครับ ครับสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้เราคงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่กับการ DX ครั้งต่อไปซึ่งเราตั้งใจกันไว้ว่าเราจะขึ้นไปบนจุดชมวิวทะเลหมอกบนยอดเขาเล่นะครับยังไงก็ขอขอบคุณภาพทะเลหมอกที่ถ่ายจากยอดเขาเล่จากหาดใหญ่ โฟกัสด้วยนะครับเนี่ยไปเอาภาพตัวอย่างเข้ามาสวยมากเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดี